ก่อนจะไปฟังเรื่องหลอนกันต่อนะครับ ผมมีอะไรมาบอก ตอนนี้ Ophtus Collab กับเรื่อง Spy X Family แล้ว ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น ทำแว่นมา 2 รุ่น คือแว่นวัคคุวัคคุและ Spy Game ที่น่าสะสม เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม นี่คืองานละเอียดแบบใส่ใจทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นแว่นหรือตัวกล่อง นี่คือ DNA ที่แท้จริงของ Spy X Family ความพิเศษคือแว่นรุ่นนี้มาพร้อมการ์ดลับที่ต้องใส่แว่น Spy Game เท่านั้นถึงจะเห็นภารกิจลับที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะรุ่นนี้ผลิตจำนวนจำกัด หายากแน่นอน พิเศษสำหรับชาวหลอนก่อนนอน ใช้โค้ด Before Sleep ลดทันที 100 บาท เรื่องที่ 1 กำไลนิลประจำตระกูล ย้อนกลับไปสมัยที่ผมอายุได้7 ขวบ ตอนนั้นปู่ผมที่อยู่บ้านสวนในต่างจังหวัด แกเกิดป่วยหนักขึ้นมากระทันหัน ลูกหลานทุกคนจึงต้องเดินทางไปเยี่ยมแกที่นั่น บ้านของปู่ผมจะเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง ชั้นล่างจะใช้เป็นห้องครัว และมีจุดนั่งกินข้าวร่วมกัน รอบๆบ้านมีแต่สวนผลไม้กับสวนยาง อยู่ห่างไกลจากบ้านหลังอื่นค่อนข้างมาก ปู่รู้ว่าตนเองอาจจะไม่รอด จึงทำการสั่งเสียกับลูกหลานทุกคน แกบอกให้พ่อไปเอากล่องเหล็กมาใบหนึ่ง เป็นกล่องกลมๆสนิมเขรอะ ปู่มองแล้วเรียกให้ผมไปหา บอกว่ามีอะไรจะให้ พอเปิดดูก็เห็นเป็นห่อผ้าเก่าๆ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในห่อผ้านั้น ก็คือกำไลสีดำ บนกำไลนั้นมีอักขระภาษาแปลกๆ ช่วงเย็นวันที่2ผมและครอบครัวยังอยู่ที่บ้านของปู่ อาคนกลางขับรถกระบะ จะพาพวกเราไปซื้อของที่ตลาด ตัวผมนั้นนั่งอยู่ที่ด้านหลังกระบะ กับพ่อและอาคนเล็ก ผมมองไปยังสองข้างทางอันเป็นสวนยาง แล้วก็เห็นชายแก่สภาพโทรมคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างๆต้นไม้ใหญ่ที่ตายแล้ว ในส่วนด้านในของสวนยางนั้น ผมนั่งจ้องแกอยู่อย่างนั้นด้วยความสงสัย แกเองก็จ้องกลับมาเช่นกัน จนเมื่อมาถึงตลาด ซึ่งมันก็เป็นตลาดนัดที่ตั้งอยู่ในวัด ระหว่างที่ซื้อของนั้น ผมก็เห็นพระรูปหนึ่ง ยืนมองมาทางผมอยู่ไม่ไกลนัก พอผู้ใหญ่เขาซื้อของเสร็จ ตอนที่รถจะออกจากวัด ก็ยังเห็นพระรูปเดิม ยืนมองอยู่บนกำแพงวัด ตอนนั้นผมเด็กเกินไปที่จะรู้ว่ามันแปลก และพระรูปนี้ก็มีสภาพที่ผอมมาก สีผิวดูดำๆ แกมองมาทางผมจนรถเลื่อนออกไปสุดสายตา แล้วรถกระบะก็กลับมาถึงสวนยางที่เดิมบรรยากาศตอนนั้นเริ่มมืดแล้ว จนรถขับมาถึงซากต้นไม้ใหญ่ ที่ผมเคยเห็นคนแก่ยืนอยู่ น่าแปลกที่แกเองก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นเพราะเอาจริงๆก็คือมันมืดไม่น่าจะไปยืนทำอะไรตรงนั้นได้ แต่พอรถของเรากำลังจะแล่นผ่านไปจู่ๆแกก็วิ่งตามรถของเรามาแกวิ่งมาใกล้ท้ายรถกระบะมากจนเกือบจะจับกระบะได้อยู่แล้ว พอเข้ามาใกล้ๆก็เห็นชัดมากขึ้นว่าชุดของแกมันขาดมอมเป็นริ้วๆและผิวของแกเองก็มีรอยไหม้ไปทั่วตัว ผมตกใจกลัวมากแหกปากร้องเอามือปิดหน้าอยู่อย่างนั้นพ่อกับอาผมที่นั่งอยู่ใกล้ๆก็ตกใจพยายามสอบถามว่าผมเป็นอะไร ผมได้แต่พูดว่าผีแล้วก็ชี้นิ้วไปยังท้ายรถกระบะแต่พ่อกับอาก็บอกว่าไม่เห็นอะไรเลย เมื่อกลับมาถึงบ้านปู่ก็ได้แต่มองผมที่นั่งกลัวตัวสั่นพ่อกับแม่อยู่เรียกขวัญผมอยู่นานจนกว่าจะหลับไป บ้านของปู่นั้นชั้นบนจะมีแค่2ห้อง คือห้องนอนของปู่กับห้องเก็บของ ส่วนพวกเราจึงนอนกันที่ห้องโถงกลางบ้าน คืนนั้นผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกปวดฉี่แต่ห้องน้ำนั้นอยู่นอกตัวบ้าน ภาพของผีตาแก่คนนั้นยังติดตาผมอยู่แต่ก็เกรงใจผู้ใหญ่ที่พากันนอนหลับไปแล้ว ก็เลยปลุกน้องเซฟลูกชายของอาคนเล็กที่มีอายุน้อยกว่าผมสัก3 ปีให้ช่วยไปห้องน้ำเป็นเพื่อนให้หน่อย หลังจากเข้าห้องน้ำกันเสร็จกำลังจะเดินกลับเข้าบ้านก็ได้ยินเสียงดังมาจากด้านหลังห้องน้ำอันเป็นป่ายางยืนเรียงรายเป็นทิวแถว ก่อนจะมีลำต้นหนึ่งค่อยๆขยับจากนั้นอีกลำต้นก็ค่อยๆขยับตาม เสียงใบไม้และเสียงหวีดแหลมลอยอยู่ในอากาศผมเงยหน้ามองตามขึ้นไปบนยอดไม้ก่อนจะพบว่ามันเป็นร่างเงาสีดำที่สูงมากมีผมกระเซาะกระเซิงและดวงตาสีแดง ถึงแม้ผมจะยังเป็นเด็กแต่ก็รับรู้ได้ว่านั่นคือเปรตผมกับน้องแหกปากร้องกันด้วยความกลัว จนเปรตตนนั้นส่งเสียงหวีดร้องดังกว่าเดิมทั้งบ้านตอนนี้ตื่นกันหมดเพราะเสียงของผมกับน้องเซฟ ผมหันออกไปมองนอกระเบียงก็เห็นว่าเปรตตนนั้นยังยืนมองอยู่มีแค่ผมกับน้องเซฟที่มองเห็น วันต่อมาปู่จึงเล่าเรื่องของกำไลนิลอันนี้ว่ามันจะทำให้เจ้าของมองเห็นผีได้แลกกับความโชคดีมั่งคั่งแก่วงตระกูล และผู้ที่จะสืบทอดนั้นก็ต้องเป็นรุ่นปู่กับรุ่นหลานเท่านั้นด้วยซึ่งปู่ก็ได้มาจากปู่ของแกอีกที ผมอยากจะคืนกำไลให้ปู่ไปแต่แกก็บอกว่าไม่ทันแล้วเพราะผมคือผู้ที่ได้สืบทอดต่อจากปู่ ต่อมาไม่นานปู่ก็หายป่วยในทันที ซึ่งในตอนหลังปู่ได้มาขอโทษที่ทำให้ชีวิตวัยเด็กของผมต้องพบเจอกับเรื่องน่ากลัวแบบนี้เพราะแกคิดว่าแกจะต้องตายจริงๆก็เลยต้องรีบสืบทอดกำไลต่อให้ผม และทุกวันนี้ผมก็นำกำไลนั้นห่อผ้าและเก็บเอาไว้ในกล่องเหมือนกับที่ปู่ทำ ขอขอบคุณคุณบาสกับเรื่องกำไลนิลประจำตระกูล เรื่องที่สองอาคาร6จบสยอง สวัสดีครับพี่ๆทีมงานหลอนก่อนนอนทุกคนผมชื่อเทนนะครับปีนี้อายุ13ปีแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมได้เจอมากับตนเอง โดยในวันนั้นเป็นวันศุกร์ช่วงบ่ายๆใกล้จะกลับบ้านแล้วแต่ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าลืมกระเป๋าไว้บนชั้น4ของอาคาร6ผมเลยขึ้นไปกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งนายคนนี้มีชื่อว่านายหมี หลังจากขึ้นไปบนชั้น3ก็พบกับห้องดนตรีไทยแล้วทีนี้เพื่อนมันก็หันไปเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยรำอยู่ในห้องแต่ไฟในห้องนั้นปิดหมดแล้วเพื่อนก็หันมาถามผมว่าเห็นไหมผมก็ตอบกลับไปว่าเห็นอะไรเพราะผมไม่เห็นอะไรเลยจริงๆหมีก็ทำหน้าแปลกๆแล้วก็เงียบ พอไปถึงยังชั้น4ผมก็รีบไปหยิบกระเป๋าเรียนแต่เจ้าหมีก็ดันทักขึ้นมาอีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เห็นใครนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างปะ พอผมมองไปก็เห็นคนนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ ก่อนที่ใครคนนั้นจะหงายหลังตกลงไปจากริมหน้าต่าง ผมกับหมีตกใจมากก็เลยรีบวิ่งพากันไปดู แต่ที่น่าใจหายไปกว่านั้นคือมันกลับไม่มีอะไรอยู่เลย ทั้งร่างคนหรือคราบเลือดทั้งที่เราทั้งสองคนก็เห็นเหมือนเหมือนกัน วันต่อมาก็เลยถามรุ่นพี่ที่สนิทกันแกก็บอกว่าที่ตึกนี้เคยมีคนกระโดดตึกจริงๆเพราะเครียดเรื่องเรียน ส่วนห้องดนตรีไทยนั้นเคยมีคนทะเลาะกันกับแฟนแล้วก็แทงนักเรียนที่ใส่ชุดนางรำเสียชีวิตตายคาห้อง ขอขอบคุณคุณเทนกับเรื่องอาคาร6จบสยอง เรื่องที่3เพราะเงินไม่พอ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีก่อน สีทำงานอยู่ที่กรุงเทพส่วนแฟนนั้นอาศัยอยู่ต่างจังหวัดทั้งคู่มักจะใช้ช่วงวันหยุดเทศกาลนัดกันไปเที่ยวพักผ่อนพบเจอกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่กินกันจนลืมตัวเลยทำให้ไม่มีเงินเช่าห้องพักโรงแรมดีๆก็ต้องไปหาห้องพักที่ราคาถูกมากขึ้น จนไปเจอกับโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งมีค่าห้องพักเพียงแค่200 บาทต่อคืน สีและแฟนเดินทางไปถึงโรงแรมนี้ในช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็น ได้ห้องพักอยู่ชั้น2ห้องสุดท้ายฝั่งขวามือ เรื่องผิดปกติมันมาเกิดขึ้นเมื่อไขประตูห้องพักไปตั้งแต่วินาทีแรกเพราะมีลมเย็นๆจากด้านในพัดสวนออกมาอย่างแรงชนิดที่ว่าผมปลิวกันเลยทีเดียว สีกับแฟนจึงหันหน้ามองกัน ลักษณะภายในห้องนั้นเรียบง่ายมีพัดลมเพดานแบบเก่าหน้าต่างบานเกล็ดและตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ริมผนัง ภายในห้องดูอับชื้นและรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก หลังจากจัดเก็บของทั้งสองก็นั่งดูโทรทัศน์ไปได้สักพักซีว่าจะไปเปลี่ยนกางเกงเลยไปค้นกระเป๋าเดินทางที่วางเอาไว้อยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ระหว่างที่กำลังหาของอยู่นั้นประตูตู้ก็ดีดออกมาชนหลังของซีอย่างแรง ซีตกใจมากซึ่งแฟนของซีที่นอนอยู่บนเตียงก็หันมามองหน้าซีแบบเหวอๆเหมือนกันแต่ทั้งคู่ก็พยายามจะปล่อยผ่านเพราะจะไปหาโรงแรมใหม่ราคานี้ก็คงยาก เหตุการณ์ผ่านไปได้อีกสักพักซีนั้นกำลังนอนเล่นอยู่บนเตียงแต่แล้วก็ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำมันค่อยๆแง้มออกเองช้าๆลุกขึ้นไปดูก็พบว่าประตูนั้นแง้มเปิดอยู่จริง สีจึงเดินไปปิดและล็อกกลอนเอาไว้ที่หน้าประตู พอกำลังจะเดินกลับไปหาแฟนจู่ๆประตูนั้นก็เปิดขึ้นเองอีกครั้งทั้งๆที่ซีเพิ่งใส่กลอนเอาไว้เองกับมือ ตอนนั้นเริ่มรู้สึกกลัวและประหลาดใจแต่ก็กัดฟันเดินกลับไปดู ซึ่งก็พบว่าประตูนั้นยังคงปิดและล็อกกลอนเอาไว้เหมือนเดิม แล้วเสียงที่ได้ยินนั้นมันคืออะไร พอช่วงหัวค่ำทั้งคู่ก็ตัดสินใจออกไปหาอะไรกินกัน รู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ออกมาจากห้องนั้น จนเวลาสักประมาณ 4 ทุ่มก็พากันกลับมายังห้องดังเดิม ตอนนั้นก็นั่งดูรายการตลกกัน บรรยากาศก็เริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เสียงนั้นดังชัดเจนมากแฟนจึงต้องเดินไปเปิดประตูดู แล้วก็พบกับชายคนหนึ่งมาบอกให้เราไปเลื่อนรถเพราะจอดขวางทางรถคันอื่นเอาไว้ ทั้งสองจึงโล่งอกเพราะตอนแรกก็คิดว่าผี แฟนเลยว่าเดี๋ยวจะไปจัดการก่อนสักพักก็กลับมาทำหน้าตางงๆเพราะแฟนบอกว่าลงไปแล้วก็ตามหาผู้ชายคนนั้นไม่เจอ ส่วนรถนั้นก็จอดอยู่ในซองปกติ แถมที่โรงแรมก็ยังแทบจะไม่มีรถจะเอาไหนไปขวางทางคนอื่นได้ คืนนั้นทั้งสองคนนอนหลับไปด้วยความกังวล และแฟนของซีก็ฝันว่าเขาฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งผิวขาวมานอนอยู่ตรงบริเวณหน้าตู้เสื้อผ้ากำลังมองมาที่แฟนอยู่เช่นกัน พอออกมาตอนเช้าก็มีหลายคนมองมาที่ซีและแฟน ราวกับไม่อยากจะเชื่อว่าทั้งสองคนนั้นจะสามารถนอนในห้องนั้นได้ตลอดทั้งคืน ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคุณซีกับเรื่องเพราะเงินไม่พอ เรื่องที่สี่กระสือบ้านลำลูกกา เรื่องนี้ส่งมาจากคุณออมที่เล่าถึงประสบการณ์หลอนของพ่อซึ่งได้เล่าให้กับออมฟังว่า ย้อนกลับไปตอนพ่อประมาณ10 ขวบบ้านของพ่ออาศัยอยู่แถวลำลูกกาคลองสี่สมัยนั้นเต็มไปด้วยทุ่งนาและต้นไม้ใหญ่ บ้านของปู่ตั้งอยู่ไกลจากบ้านของพ่อจึงต้องเดินทางไกลไปยังนาเพื่อส่งข้าวให้ปู่บ้างในบางวันโดยเฉพาะช่วงที่ปู่ต้องนอนเฝ้านา วันหนึ่งหลังเลิกเรียนเพื่อนบ้านก็เดินมาตะโกนบอกที่บ้าน ว่าให้เอาข้าวไปให้ปู่ที่เถียงนาด้วยแกฝากมาบอกเท่านี้ ตอนนั้นที่บ้านไม่มีผู้ใหญ่อยู่เลยพ่อจึงต้องเป็นคนถือปิ่นโตที่ย่าทำไว้นำข้าวไปให้กับปู่ด้วยตนเอง เวลานั้นประมาณ5 โมงเย็นท้องฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยๆพ่อเล่าว่าระหว่างทางก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามมาตลอดรีบเดินไปได้สักพักก็มีหม้อดินเก่าๆตกลงมาจากต้นไม้เบื้องหน้า พ่อตกใจวิ่งล้มหน้าขมำจนพี่สาวกับพี่ชายปรากฏตัวและส่งเสียงหัวเราะว่าเป็นคนเดินตามและแกล้งโยนหม้อดินลงมาเอง เพราะรู้ว่าพ่อจะต้องเดินผ่านทางนี้พี่สาวและพี่ชายที่ตามมาทีหลังเลยรีบมาดักแกล้งเอาไว้ก่อน พ่อโมโหพี่ๆทั้งสองมากแต่ทั้งสามคนก็พากันเดินไปหาปู่ที่เถียงนาขณะที่ฟ้าเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะถึงเถียงนาของปู่นั้นจะต้องผ่านบ้านของยายคนหนึ่ง ซึ่งคนเขาก็ลือกันว่าเป็นกระสือเพราะยายคนนี้ชอบเก็บตัวเงียบพอกลางค่ำกลางคืนมักจะมีแสงไฟวูบวาบลอยออกมาจากบ้านของแกเสมอ พอใกล้จะถึงบ้านของยายคนนั้นพ่อก็หยุดรอพี่ชายกับพี่สาวเพราะไม่กล้าเดินผ่านไปคนเดียวพี่สาวของพ่อเลยถามว่ากลัวอะไรมากันตั้ง3 คนแบบนี้ แถมพี่ชายยังพูดท้าทายด้วยว่าถ้ากระสือมันออกมาจริงๆกูจะเอาไม้แทงให้ไส้พลุนเลย ระหว่างที่เดินผ่านบ้านยายคนนั้น แสงไฟสีแดงวูบวาบก็ส่องออกมาจากหน้าต่างบ้านยายแก่ และสิ่งที่เห็นนั้นก็ทำให้ทุกคนลืมหายใจ เพราะยายคนนั้นชะโงกหน้าออกมาจากหน้าต่าง ในปากของแกเลอะเปรอะไปด้วยเลือด ในปากก็เคี้ยวหยุบหยับคล้ายไส้หรือรกเด็ก พอหันกลับมาพร้อมกับจะวิ่งหนี แต่ก็พบว่าพี่ทั้งสองคน ตอนนี้ได้วิ่งนำไปก่อนแล้ว จุดมุ่งหมายก็คือเถียงนาของปู่ แต่ปู่นั้นยืนถือตะเกียงรออยู่ที่กระท่อมข้างๆ พอทุกคนวิ่งกันเข้าไป ปู่ก็เลยรีบปิดประตูและลงกลอน ขณะนั้นมีเสียงโหยหวนบางอย่าง ดังลอยอยู่กับลมที่กรรโชกยามค่ำคืนอยู่ด้านนอก รุ่งเช้าเมื่อออกมาดูที่หน้ากระท่อม ก็พบว่ามีคราบเลือดหยดเป็นทางยาว พี่ชายและพี่สาวโดนปู่ตีจนร้องไห้ด้วยความผิด โทษฐานที่ทิ้งน้องเอาไว้คนเดียว ปู่ยังพาเพื่อนบ้านอีกหลายคน บุกไปยังบ้านของยายแก่คนนั้นด้วย แต่เมื่อไปถึงก็พบว่า บ้านตอนนี้ร้างเหมือนไม่มีคนอยู่มานานแล้ว มีเพียงของเน่าส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นยายคนนี้อีกเลย ขอขอบคุณคุณออมกับเรื่องกระสือบ้านลำลูกกา